Six of the best <laughs> สโมสรโพสต์ไว้เอามาโม้หน่อยนะฮะ6-0ครับโอ้โหใครมันจะไปคาดมันจะไปคิดนะครับอาร์เซนอลเปิดบ้านไล่ต้อนทีมจากฝรั่งเศสอย่างล็องส์ครับ ด้วยสกอร์ครึ่งโหลครับโอ้โหในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายแบบยังมีเกมเหลืออีก1เกมในรอบแบ่งกลุ่มและเป็นจ่าฝูงแน่นอนด้วยช่วงนี้มันฮิตเป็นจ่าฝูงจริงมันฮิตปีนต้นไม้จริงไอ้ช้างตัวนี้เอ้ยคุยหลังเกมกันหน่อยครับเกมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันครับและคลิปนี้ครับชวนแฟนอาร์เซนอลเป็นหลักเลยครับมาสรรเสริญเยินยอทีมรักของพวกเราหน่อยครับในการไล่ต้อนแล้วก็ล้างตาคู่แข่งอย่างล็องส์ครับไปถึง6-0โอ้โหเดี๋ยววันนี้มานั่งไล่เรียงเลย ประตูไหนมันเป็นยังไงบ้างแล้วมันสะใจสาแก่ใจตรงไหนบ้างหลังเกมมีอะไรน่าสนใจบ้างและรวมไปถึงเกมที่เราจะไปเจอวูฟด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนครับนะฮะหลังเกมเนี่ยมันมีเหตุ ไม่คาดฝันเล็กน้อยมีพลุมีเพลอะมีจะความวุ่นวายในสนามด้วยนะครับเดี๋ยวมีบรรยากาศมาเล่าสู่กันฟังด้วยกันแล้วกันนะแต่ว่าก่อนเหนือสิ่งอื่นใดเลยครับฝากทุกคนติดตามคุยกันเนอร์สให้ครบทุกช่องทางก่อนนะ Facebook YouTube และ TikTok และคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยคิดเห็นอย่างไรกับเกมนี้นะครับดาหน้ากันยิงแบบโอ้โห เฮ้ยสาแก่ใจพี่ยิ่งนักนะครับว่าแล้วเราไปลุยเลยดีกว่านะครับเกมนี้ครับเป็นเกมนัดที่5ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับซึ่งถือว่าอาร์เซนอลเนี่ยตั้งใจมากๆเป็นพิเศษเลยเพราะว่าถ้าชนะเกมนี้เนี่ยเกมสุดท้ายไม่ต้องสนผลการแข่งขันแล้วต่อให้แพ้ 20-0 ก็เข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ต้องเอาชนะไว้ก่อนอาร์เซนอลเลยส่งชุดใหญ่ไฟกระพริบลงสู่สนามครับก็มาดูที่ line up ก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับ 11 ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง 2 ทีมครับอาร์เซนอลมาในระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูกลับมาใช้ดาบิดรายาครับกองหลัง 4 คนครับใช้ทางด้านของโทมิยาสึครับยืนขวาเป็น แล้วก็ซินเชนโกยืนซ้ายเบนจามินไว้พร้อมแล้วนะแต่ว่าเป็นตัวสำรองนะครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับวิลเลียมซาลิบ้ากับ มากาเยสครับกองกลางนำทัพมาโดยเดคแคนไรส์ครับนะเป็นห้องเครื่องคนสำคัญที่ขาดไม่ได้แล้วตอนนี้แล้วก็กัปตันทีมของเราครับมาตินเอเดกาดและน้องรักคนใหม่ของผมคายฮาแวก <laughs> ยิงประตูแบบนี้สม่ำเสมอนะน้องนะครับนะแล้วก็ แนวรุกครับก็มากันครบครันเลยครับไม่ว่าจะเป็นกราเบลเชซุสครับแล้วก็กราเบลเมนติเนลลี่และบูกาโยซากานั่นเองนะครับส่วนทีมเยือนครับก็เรียกว่ามาในระบบ 4-3-3 นะผู้รักษาประตูเป็นแซมบ้าครับแล้วก็กองหลัง 3 คนนำทัพมาโดย แดนโซครับเควินแดนโซนะแล้วก็ ร่วมด้วยเมดิน่าแล้วก็กราดิตนะครับวิงแบ็กซ้ายเป็นไฮดาระนะครับไฮดาร่านะครับแล้วก็ขวาเป็นฟานโครสกี้นะครับกองกลางใช้ซาเมตจับคู่กับเมนดี้นั่นเองครับแล้วก็แนวรุกครับทางด้าน ทีมเยือนนะครับใช้ทางด้านของ ฟูจินี่ครับยืนซ้ายนะครับแล้วก็ขวาเนี่ยเป็นโซโตก้านะครับและศูนย์หน้าตัวเป้าครับเป็นทางด้านของวาฮีนั่นเองครับเริ่มต้นเกมมาเนี่ยบอกแบบนี้ครับทุกคนครับอย่างที่ผมบอกไปนะว่าอาร์เซนอลเนี่ยต้องการ3คะแนนเพื่อที่จะการันตีเข้ารอบและเป็นการเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มซะด้วยนะครับอาร์เซนอลก็เลยมีความมุ่งมั่นตั้งใจเป็นพิเศษครับจังหวะแรกเนี่ยโอ้โหไคฮาแวร์ตซ์มันโชว์ความมั่นใจเลยครับ เป็นการขึ้นบอลมาทางขวานะครับแล้วก็ เปิดเข้ามาด้านในนะครับโทมิยาสึเปิดเข้ามาหม่งโดยไคฮาแวร์ตซ์หาพื้นที่หาตำแหน่งดีอีกแล้วนะครับแต่ว่าบอลมันไม่ตรงกรอบนะครับเฉียดเสาออกไปแบบน่าเสียดายนะครับซึ่งถ้าตรงกรอบเนี่ยผมมั่นใจว่าเป็นประตู ไม่ได้แรงเลยนะครับแต่ว่าเน้นทิศทางเลยนะครับแล้วก็จนแล้วจนรอดครับอาร์เซนอลก็มาได้ประตูขึ้นนำจริงๆครับจากคนนี้แหละครับไคฮาแวร์ตซ์ครับเป็นจังหวะที่ต้องชื่นชม คนเปิดอย่างกาเบรียลเชซุสเลยนะครับบอลเนี่ยมันขลุกขลิกมาอยู่ตรงกรอบเขตโทษนะครับแล้วกาเบรียลเชซุสเนี่ยเห็นว่าฮาแวร์ตซ์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ดีก็เลยหม่งตั้งกลับมาให้นะครับฮาแวร์ตซ์ก็ ยิงตามน้ำเลยจริงๆต้องบอกว่ายิงไม่ได้ดีมากด้วยนะครับเพราะว่าไม่หนีตัวผู้รักษาประตูและไม่แรงเลยนะครับแต่มันก็ดีพอที่จะเป็นประตูขึ้นนำให้กับอาร์เซนอลนำ1-0นะครับจริงลูกนี้ผมแอบคิดว่า ผู้รักษาประตูค่อนข้างไม่รู้เขายังไงเขาเงอะงะหน่อยๆนะครับก็เลยเป็นโชคดีของอาร์เซนอลก็แล้วกันนะครับแล้วก็ต้องชมไคฮาแวร์ตซ์ด้วยนะครับที่ยืนอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆนะครับทำให้ได้โอกาสจบสกอร์ในสกอร์แรกแล้วก็เป็นสกอร์ขึ้นนำ1-0ครับหลังจากนั้นครับมหกรรมยำใหญ่ใส่สารพัดได้เริ่มต้นขึ้นครับนะฮะมาเบิกล่องมาเป็นประตูที่2ครับกาเบรียลเชซุสครับทำประตูที่2ของทีมให้กับทีมได้นะครับล็อกหลบหัวทิ่มไป 4-5 คนนะครับแล้วก็ก่อนที่จะแปเน้นๆครับผู้รักษาประตูทำได้แค่ชำเลืองมองนะครับเป็นประตูให้อาร์เซนอลออกนำ2-0ตั้งแต่นาทีที่20เท่านั้นเองนะครับหลังจากนั้นครับแม่ดาหน้ากันต่อเนื่องครับไม่กี่อึดใจครับอาร์เซนอลก็แย่งบอลกลับมาอีกแล้วยิงอีกนะฮะแม่ทำเหมือนล็องส์เนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับเป็นบอลโยนยาวมาครับของผู้รักษาประตูนะครับแล้วก็ไคฮาแวร์ตซ์ครับเก็บบอลได้นะครับก่อนที่จะจ่ายบอลมาทางซ้ายครับให้มาร์ติเนลลี่เนี่ยยิงนะครับแล้วก็บอลมาโดนปัดนะซาบ้าปัดได้ก่อนนะครับแล้วบอลมาเข้าทางบูโกโยซาก้าครับเรียกว่ายิงจ่อๆตรงนั้นก็ไม่เหลือเลยครับ 3-0 นำห่างไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหเรียกว่ายังไงก็ดีเล่นยังไงก็ได้นะครับแล้วก่อนที่ ที่ทางด้านล็องส์จะตั้งตัวได้อีกนะครับก็โดนกดอีกเม็ดนึงนะครับ3นาทีโดน2นาทีโดนนะครับคราวนี้เป็นขึ้นเกมมาทางซ้ายบ้างครับกราเบรียลมาตินเนลลี่ครับปั่นโค้งๆโอ้โหบอลเข้าเสาสวยงามนะครับทำให้อาร์เซนอลนำห่าง4-0นะครับโอ้โหเหลือเชื่อเลยครับนะสกอร์นี้นะครับหลังจากนั้นครับนะฮะคิดว่าจะจบครึ่งแรกด้วยสกอร์ 4-0 ครับแต่เปล่าเลยครับอาร์เซนอลมันโรคจิตครับต้องการยิงประตูอีกครับและก็ยิงได้จริงๆครับเป็นทางด้านของกัปตันทีมของเราครับมาตินเออเดการ์ดครับ half volley แบบสุดสวยเลยครับนะฮะบอลขึ้นเกมมาทางขวาอีกแล้วครับก่อนที่จะโยนกลับมาตรงกลางครับแล้วก็โอเดการ์ดครับ volley ด้วยซ้ายสุดสวยนะครับเป็นประตูให้อาร์เซนอลนำห่าง5-0นี่แค่ครึ่งแรกนะครับโอ้โหครึ่งหลังนี่หลายคนคิดว่ายิงเป็น10แน่นะครับแต่เปล่าเลยครับมันถึงเวลาที่จะเปลี่ยนตัวผู้เล่นเอาไปพักครับก่อนจะไปดูครึ่งหลังนะครับแวะมาขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับคลิปนี้ขอบคุณด้วยนะครับสิ้นสุดการรอคอยถึงเวลาปลดปล่อย Release Color Pack ครับปลดปล่อยพลังจิตวิญญาณและความหลงไหลที่มีต่อฟุตบอลในตัวคุณครับมีหลากหลายรุ่นให้เลือกนะครับรองเท้าสตั๊ดจากมิซูโน่ครับโมเนเลียเบต้านะครับหรือว่าโมเนเลียนีโอ แล้วก็โมเนเลีย2นะครับหรือว่าจะเป็นทางด้านของมิซูโน่อัลฟานะครับก็มีแล้วมีหลากหลายรุ่นเลยนะไปทดลองใส่ได้นะครับที่มิซูโน่ Flagship Store นะครับหรือจะไปดูรายละเอียดได้ที่ www.mizuno.com นะครับขอบคุณมิซูโน่ไว้ด้วยนะครับนะว่ามาดูกันต่อที่ครึ่งเวลาหลังครับครึ่งหลังเนี่ยอาร์เซนอลอย่างที่บอกนะครับพอนำ 5-0 เนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นเพียบเลยครับเริ่มต้นจากการส่งตัวสำรองลงมาทันทีครับก็คือเอาทางด้านเบนจามินไว้ครับมาเรียกว่าลื้นฟื้นความฟิตนะครับมาจับเกมมาเจอเกมหน่อยนะครับหลังจากที่มีอาการบาดเจ็บไปนะแล้วก็เอายากุบคิวิออครับลงมาแทนที่ซินเชนโกในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับ และหลังจากนั้นครับก็มีเอาริสเนลสันลงมาจอร์จินโยลงมาเอ็ดดี้เอ็นเคเทียลงมานะครับก็เรียกว่าเปลี่ยนครบหมดตามโควต้าเลยนะครับเพราะว่าสุดสัปดาห์นี้มีเกม premiere league รออยู่นั่นเองครับไม่น่าเชื่อนะได้พักทั้งเดแคนไรส์ได้พักทั้งบูโกโยซาก้าและรวมถึงกาเบรียลเชซุสด้วยถือว่าแบบ เป็นอะไรที่ผมรู้สึกดีมากนะฮะเพราะว่าแหมมันขาดตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วนะครับครึ่งหลังเนี่ยมาได้ประตูเพิ่มจากลูกโทษที่จุดโทษของจอร์จินโญ่ครับนะก็ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยปิด job ด้วยชัยชนะ6-0ครับมาดูหลังเกมกันหน่อยครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับทั้งบทสัมภาษณ์และเหตุวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะครับ ผมปาไปดูเหตุวุ่นวายก่อนก็แล้วกันนะ อันนี้ต้องเครดิตน้องเบลขอบสนามเขาไปดูที่สนามเอมิเรตสเตเดียมนะครับไปเป็นกองเชียร์อาร์เซนอล1วัน <laughs> นะครับได้ไปเห็นทีมจ่าฝูงเล่น1คืนนะครับเบลก็ถ่ายมาให้เห็นว่าเฮ้ยมันมีเหตุเหมือนแฟนบอลทีมเยือนเนี่ยนะครับ ไม่พอใจนะไม่รู้ไม่พอใจทีมตัวเองหรือไม่พอใจเรื่องของผลการแข่งขันนะครับแต่ว่า มันจะมีเหตุเรื่องของร้องเพลงแซวกันอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับแต่สุดท้ายก็เป็นเหตุจุดพลุซึ่งการจุดพลุในสนามน่ะมันเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับไม่รู้ว่าทำแบบนี้ไปเนี่ยเพื่ออะไรแต่สุดท้ายเนี่ยมันจะมีบทลงโทษตามมาแน่นอนนะครับสองส่วนที่จะโดนหนึ่งก็คือ แน่นอนแหละครับทีมล็องทีมเยือนนะครับ กองเชียร์ที่ทำความผิดนะครับก็อาจจะมีบทลงโทษต่างๆนานาและรวมไปถึง Security ของสโมสรอาร์เซนอลครับในเรื่องของการสกรีนให้มีพลุหลุดมาในสนามได้อย่างไรนะครับนี่คือ2ส่วนที่อาจจะเกิดขึ้นในการลงโทษนะเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันแต่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่น่ารักนะครับใครมีโอกาสได้ไปดูฟุตบอลไม่ว่าจะในประเทศไทยหรือต่างประเทศเองก็ดีนะครับนี่คือเรื่องสากลแล้วนะการจุดพลุในสนามเป็นเรื่องผิดนะครับเป็นเรื่องผิดกฎกติกาของฟีฟ่าเขานะครับเพราะฉะนั้นเราเป็นกองเชียร์ก็ไม่ควรทำอะไรแบบนั้นนะครับนะอันนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยกันแล้วกันนะแล้วก็มาดูหลังเกมบทสัมภาษณ์กันหน่อยครับสำหรับเกมนี้เนี่ยโอ้โหแน่นอนแหละครับมันชื่นมื่นมันชื่นมื่นมันชื่นมื่นนะครับ ไปดูบทสัมภาษณ์ของมิเกลอาร์เตต้าก่อนครับก็บอกว่านี่คือการเข้ารอบน็อกเอาท์ ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับหลังจากที่ไม่ได้เล่นหลายปีเลยนะครับก็มันยอดเยี่ยมมากครับนะฮะในเรื่องของ โปรแกรมการแข่งขันต่อจากนี้เราจะต้องไปเจอกับวูฟต่อนะครับในสุดสัปดาห์นะครับแต่ว่าก็อย่างว่าแหละครับนะฮะมันก็มีเรื่องของวันนี้เราชนะไปแล้วดีใจไปแล้วเราก็ต้อง move on มองเรื่องเกมถัดๆไปนะครับแล้วก็ชื่นชมชัยชนะที่เกิดขึ้นนะครับมิเกล อาร์เตต้าพูดถึงนักเตะหลายคนนะครับแต่ว่า2คนที่ผมรู้สึกว่าอยากจะหยิบมาพูดคุยให้ทุกคนได้คุยตามไปด้วยก็คือไคฮาแว็กซ์กับโทมิยาสึครับไคฮาแว็กซ์เนี่ยแน่นอนครับเขาทำประตูที่2ต่อนัด2นัดติดต่อกันเลยหลังจากโหม่งประตูเบรนท์ฟอร์ดก็มายิงประตูล็องส์ต่อนะครับ มั่นใจแหละครับตอนนี้มิเกล อาร์เตต้าบอกว่าเขาทำประตูได้มันยอดเยี่ยมมากครับนะฮะ เขามีส่วนร่วมกับชัยชนะด้วยนั่นคือ สิ่งที่แสดงออกมาเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์มันเป็นเหมือนสัญญาณที่ดี นะครับแล้วก็แฟนบอลเนี่ยก็ร้องเพลงให้เขาด้วยนะครับนะที่เป็นเพลงแปลงเป็นเพลงแปลงนะครับนะแล้วก็แฟนบอลเนี่ยก็อยู่เคียงข้างเขาในหลายๆจังหวะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นตัวช่วยทำให้เขาเนี่ยเป็นมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยพิสูจน์เลยว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ดีคนหนึ่งของอาร์เซนอลนั่นเองนะครับคืออย่างที่บอกไปนะว่า กระแสของไคฮาแวร์ตซ์หลังจากย้ายมาจากเชลซีเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าช่วงเวลาก่อนหน้านี้เนี่ยผลงานไม่ดีจริงๆนะครับผลงานยังไม่เข้าตาแฟนบอลก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์แน่นอนแล้วครับในสนามก็โดนด่าแน่ละนะครับนักเตะได้ยินอยู่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ทำผลงานได้ดีนะครับแฟนบอลก็หนุนหลังเชียร์ร้องเพลงเชียร์นะครับและนี่คือสิ่งที่มิเกล อาร์เตต้าต้องการเห็นมากที่สุดนั่นเองครับส่วนโทมิยาสึครับก็มี พูดถึงหลังเกมด้วยเหมือนกันเขาบอกว่าฟอร์มของโทมิยาสึยอดเยี่ยมมากนะครับเขาลงเล่นมาต่อเนื่องนะครับเพราะว่า เรามีตัวเลือกในแผงหลังไม่มากนักนะครับแต่ว่า เราก็ต้องการคนที่ support ทำให้ทีมได้ประตูนะครับแล้วก็ต้องการที่จะพักผู้เล่นบางคนด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นของโทมิยาสึเนี่ยวันนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆครับคือโทมิยาสึเนี่ยมีข่าวว่าอาจจะถูกปล่อยออกในช่วงมกราคมนี้เลยแต่ว่าก็มีข่าวว่าอาร์เซนอลไม่ปล่อยแล้วนะครับเพราะว่าฟอร์มช่วงหลังเนี่ยกลับมาเล่นดีนะครับถึงขั้นจะต่อสัญญาเพิ่มทั้งที่ยังมีสัญญาอยู่ถึงปีครึ่งนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีผมคนนึงนะไม่อยากให้โทมิยาสึย้ายนะผมรู้สึกว่าก็จะคล้ายๆไค ฮาแวร์ตซ์แหละคือมันมีช่วงเวลาที่เขาไม่มั่นใจมีช่วงเวลาที่เขาหลุดไปฟอร์มหลุดไปซึ่งมนุษย์เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับเราเองก็เป็นนะครับเราไม่ ได้ทำ อาชีพของเราแล้วดีทุกวันนะครับมันก็มีวันที่สมมติผมขายผัดกะเพราผมก็ไม่ได้ทำกะเพราอร่อยทุกวันหรอกนะครับมันก็มีวันที่ฟอร์ม drop ฟอร์มตกลงมาบ้างความมั่นใจลดลงบ้างนะครับแต่ว่าแน่นอน เขาก็กลับมาได้ในระดับที่ผมคิดว่าแฟนบอลพึงพอใจนะครับเพราะฉะนั้นหนุนหลังอยากให้โทมิยาสึอยู่กับทีมต่อไปนะครับแล้วก็สำหรับ Man of the Match นะครับเกมนี้เป็นกาเบรียล เชซุสนะครับน่าเรียกว่า happy เลยครับนะทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับทำให้เพื่อนเนี่ยทำประตูได้และตัวเองก็ทำประตูได้ด้วยนะครับเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงยิงแบบนี้ต่อๆไปมีส่วนร่วมแบบนี้ต่อๆไปยาวๆไปเลยแล้วก็โดยเฉพาะ Premierleague นะครับเกมหน้าเดี๋ยวจะไปเจอวูฟในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเกมสำคัญมากๆด้วยนะครับเพราะว่าเราเพิ่งขึ้นจ่าฝูงเองนะครับมีหลายทีมหลายคนจับจ้องแล้วก็เตรียมแช่งให้เป็นช้างตกต้นไม้นะครับเพราะฉะนั้นอาร์เซนอลต้องไปต่อครับต้องลุยต่อครับนะโดยเฉพาะการเล่นในบ้านนะครับเจอกับวูฟเนี่ยวูฟไม่หมูนะครับวูฟนี่เป็นทีมที่เก่งมากด้วยนะครับแต่ว่าการเล่นในบ้านเสียงเชียร์แบบนี้ความมั่นใจแบบนี้ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะมีผลการแข่งขันที่ดีแต่ว่าเดี๋ยวเราว่ากันในคลิปก่อนเกมแล้วกันนะแต่ว่าตอนนี้นะครับหลังเกมแสดงความคิดเห็นกันหน่อยครับคิดเห็นอย่างไรกับเกมที่อาร์เซนอลเปิดบ้านถล่มล็องส์ไป6-0บ้างนะครับก็คอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะไม่ว่าจะเป็นใครเป็นเซียนก่อนเกมผมทายว่าชนะ 2-0 พวกล่อมา 6 เลยนะครับหรือว่าเซอร์ไพรส์เลยนะครับหรือว่าทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยใครทายว่า 6-0 บ้างนะครับ หรือชอบจังหวะไหนชอบใครเป็นพิเศษในเกมนี้นะครับก็คอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะครับก็ติดตามคุยกันเนอร์สให้ครบทุกช่องทางนะ Facebook YouTube และ TikTok และวันเสาร์นี้ใครที่ลงทะเบียนทันนะครับในการไปดูบอล meeting กับ Arsenal Thailand นะครับมีน้องก๊อตกุนเนอร์มา ร่วม talk ร่วมพูดคุยกันด้วยนะครับก็สามารถที่จะไปเจอกันได้ที่เอมิเรตพระพลาชัยนะใครยังไม่ทันนะครับ ผมสาวว่าจะเหลืออีกไม่ถึงประมาณ10ที่นั่งอะไรแถวนี้แล้วนะครับก็ลองไปดูในไลน์แอดกันแล้วกันนะวันนี้ลาไปแล้วเจอใหม่ที่คราวหน้านะครับสวัสดีครับ